ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าตอนนี้นะครับเงิน หนึ่งพัน บาทก็สามารถเริ่มต้นออมทองได้แล้วนะครับกับร้านฮั่วเซ่งเฮงนะครับร้านทองที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในประเทศไทยนะครับโดยเราสามารถออมทองออนไลน์ได้ผ่านแอปพลิเคชัน Gold Now นะครับซึ่งเป็นแอปของฮั่วเซ่งเฮงเลยนะครับวิธีการออมทองจะต้องทำยังไงบ้างรวมถึงวิธีการเปิดบัญชีวิธีการสมัครแอปพลิเคชันนี้จะต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังอย่างละเอียดในคลิปวิดีโอนี้เลยครับ สวัสดีครับผมวิน Guru Living นะครับในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับก็ต้องบอกว่าทองคำครับยังคงเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์ตัวเลือกนะที่ได้รับความสนใจมากๆนะครับด้วยเหตุผลหลายประการครับไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในตัวเองนะครับรวมถึงทองคำเนี่ยเป็นเครื่องมือที่เราสามารถใช้ต่อสู้กับเงินเฟ้อในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับดังนั้นจึงไม่แปลกครับที่ทองคำครับยังคงได้รับความนิยมนะครับเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับการยอมรับกันอยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับและก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับการที่เราจะซื้อทองหรือออมทองเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเดินเข้าไปซื้อที่หน้าร้านแล้วนะครับเพราะตอนนี้มีระบบนะครับรวมถึงมีแอปพลิเคชันที่คอยอำนวยความสะดวกให้กับเราครับซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน Gold Now นะครับซึ่งเป็นแอปซื้อขายทองคำออนไลน์จากร้านทองฮั่วเซ่งเฮงนะครับจะเอามาแนะนำให้ทุกคนฟังในคลิปวิดีโอนี้อย่างละเอียดเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมขอเล่าประวัติความเป็นมาของร้านทองฮั่วเซ่งเฮงให้ทุกคนฟังสักนิดนึงก่อนละกันนะครับจริงๆผมก็เชื่อว่าหลายๆคนครับน่าจะรู้จักร้านทองฮั่วเซ่งเฮงอยู่แล้วนะครับก็เพราะว่าเป็นร้านทองเก่าแก่มากๆของประเทศไทยเรานะครับมีชื่อเสียงนะครับได้รับการยอมรับกันเป็นอย่างมากในวงการซื้อขายทองคำนะครับฮั่วเซ่งเฮงนะครับคือร้านทองที่อยู่คู่กับคนไทยมามากกว่า เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วนะครับด้วยชื่อเสียงแล้วก็การยอมรับในประเทศเป็นอย่างมากนะครับโดยอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าสาขาแรกของฮั่วเซ่งเฮงนะครับอยู่ที่เยาวราชนะครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะครับทองที่เป็นที่นิยมอย่างมากในบ้านเราเนี่ยเราจะนิยมเป็นพวกทองรูปพรรณกันครับก็คือทองที่ขึ้นรูปเป็นเครื่องประดับต่างๆไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอตุ้มหูนะครับแหวนหรือเครื่องประดับต่างๆที่เราใช้สวมใส่กันนะครับแต่พอมาถึงยุคปัจจุบันนะครับการซื้อทองเพื่อที่จะให้กลายเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเนี่ยก็ค่อยๆได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันเลยนะครับดังนั้นจากเมื่อก่อนคนจะชอบซื้อทองรูปพรรณเก็บกันใช่ไหมครับเพราะเป็นเครื่องประดับนะครับใช้เพื่อแสดงฐานะเพื่อความสวยงามอะไรก็ว่ากันไปแต่ปัจจุบันครับเขาก็จะมีการนิยมซื้อทองเพื่อที่จะเก็บเป็นสินทรัพย์เพื่อการลงทุนและทองที่ซื้อเก็บเพื่อการลงทุนเนี่ยครับเขาก็จะนิยมซื้อเป็นพวกทองคำแท่งกันนะครับเนื่องจากว่าไม่มีค่ากำเนิดนะทั้งขาเข้าขาออกเลยนะครับเวลาขายทำกำไรหรือซื้อเนี่ยก็จะได้กำไรเน็ตๆเลยนะครับซึ่งทบทวนกันอีกทีนะครับว่าทองคำที่มีขายอยู่ในบ้านเรานะครับถ้าแบ่งตามความบริสุทธิ์ของเนื้อทองนะครับจะแบ่งได้เป็นสองเกรดครับคือทองที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้ จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ทองที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทองประเภทแรกนะครับทองที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับโดยส่วนมากแล้วครับจะเป็นความบริสุทธิ์ที่ได้รับความนิยมในการเทรดกันในระดับสากลนะครับโดยทองคำประเภทนี้นะครับจะมีการอ้างอิงราคาแบบเรียลไทม์ตามราคาตลาดโลกหรือ Gold Spot นั่นเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครนะครับต้องการจะซื้อทองเพื่อที่จะลงทุนซื้อขายในประเทศนะครับอยากจะซื้อง่ายขายคล่องเนี่ยก็จะไม่ค่อยแนะนำทองแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแนะนำเป็นทองอีกประเภทหนึ่งครับคือทองที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทองที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ตรงตามชื่อเลยครับจะมีความบริสุทธิ์ของทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ทองประเภทนี้แหละครับเป็นที่นิยมนะครับในการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับทองที่เราเห็นหลายๆคนใส่กันในชีวิตประจำวันเช่นสร้อยคอมือนะครับสร้อยคอแหวนอะไรพวกนี้ส่วนมากก็จะเป็นทองที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แหละครับดังนั้นผมสรุปนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะเริ่มต้นออมทองสำหรับมือใหม่นะครับผมก็แนะนำว่าให้ออมทองแบบความบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและเน้นว่าให้ออมเป็นทองคำแท่งนะครับวงเล็บถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อยากจะซื้อเป็นเครื่องประดับหรืออะไรเก็บเป็นทองคำแท่งจะดีกว่าเพราะว่าไม่มีค่ากำเนิดนะครับโดยการออมทองรูปแบบดั้งเดิมนะครับก็คือเราสามารถไปที่ร้านทองฮั่วเซ่งเฮงที่สาขาต่างๆแล้วก็ซื้อทองคำได้เลยนะครับมีเงินเมื่อไหร่ก็ไปซื้อได้เลยแต่ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้นะครับก็มีช่องทางการซื้อขายทองคำอีกหลายช่องทางเลยนะครับเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้กับนักลงทุนอย่างเรานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูสาขานะครับของร้านทองฮั่วเซ่งเฮงกันก่อนนะครับว่าตอนนี้เขามีกี่สาขานะครับซึ่งจริงๆร้านทองฮั่วเซ่งเฮงอะครับเขาก็จะตั้งอยู่ในถนนเยาวราชแหละครับยกตัวอย่างเช่นเยาวราชสาขาแปลงนามนะครับเยาวราชสาขาถนนมังกรนะครับเยาวราชสาขาเยาวพาณิชย์นะครับแล้วก็เยาวราชสาขาสำเพ็งนะครับจริงๆก็อยู่ใกล้กันนะเดินถึงกันได้หมดเลยนะครับหรือถ้าออกมาจากโซนเยาวราชหน่อยนะครับก็จะมีศรีนครินทร์ซีคอนสแควร์ชั้นสองโซนลานน้ำพุนะครับแล้วก็มีสาขาสีลมนะครับอาคารยูไนเต็ดเซ็นเตอร์นะครับดังนั้นครับถ้าเกิดว่าใครชอบซื้อทองแบบดั้งเดิมนะครับก็คือไม่ชอบซื้อผ่านแอปนะก็สามารถไปซื้อทองที่หน้าร้านนะครับที่ฮั่วเซ่งเฮงได้ทุกสาขาเลยนะครับแต่ประเด็นสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ครับนั่นก็คือตอนนี้เนี่ยเราสามารถออมทองออนไลน์นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Gold Now ได้แล้ว ซึ่งแอป Gold Now เนี่ยนะครับเป็นแอปพลิเคชันจากทางร้านทองฮั่วเซ่งเฮงโดยตรงเลยนะครับโดยเขาได้รับความร่วมมือจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาและพัฒนาระบบการเก็บออมเงินครับเพื่อช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าที่อยากเริ่มต้นออมทองมากขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าจุดเด่นที่สำคัญที่สุดนะครับของแอป Gold Now นะครับคือเขาจะมีฟังก์ชันหนึ่งในแอปครับชื่อว่าฟังก์ชันออม now ครับฟังก์ชันนี้ครับคือเราสามารถเริ่มต้นออมทองได้ด้วยจำนวนเงินเพียงแค่พันบาทครับก็เริ่มออมได้แล้วคือปกติเวลาเราไปซื้อทองนะครับถ้าเป็นแบบดั้งเดิมนะเริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะต้องซื้อที่สลึงหนึ่งหรือไปถึงบาทหนึ่งครับมันก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ถูกไหมดังนั้นครับการที่เราสามารถเริ่มต้นด้วยเงินแค่พันบาทเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าถึงการออมได้ง่ายขึ้นแล้วก็สามารถรักษาระเบียบวินัยในการออมได้ง่ายขึ้นนะครับ และนะครับการออมทองบนแอปพลิเคชัน Gold Now เนี่ยนะครับสมัครง่ายมากๆนะครับก็กรอกข้อมูลต่างๆ สมัครผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับไม่ต้องเดินทางไปที่สาขานะครับเดี๋ยวก็จะมีกระบวนการตรวจสอบการยืนยันตัวตนอีกทีหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าการซื้อขายทองคำบนแอป Gold Now เนี่ยนะครับก็จะเป็นการซื้อขายทองแบบเรียลไทม์นะครับก็คือราคาเนี่ยจะตามเวลาที่เราทำการซื้อขายนั้นเลยนะครับก็ต้องบอกว่าสามารถทำกำไรนะครับซื้อขายได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะฮะและสุดท้ายอันนี้ผมว่าดีมากเลยนะครับก็คือหลังจากที่เราออมทองไปเรื่อยๆครับเมื่อเราออมได้ครบน้ำหนักหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทวงเล็บว่าเป็นบาททองนะครับอ่ะพอเราออมได้ครบจำนวนที่กำหนดแล้วครับเราก็สามารถนะครับไปถอนทองที่เป็นทองแท่งได้นะครับที่ฮั่วเซ่งเฮงทุกสาขาก็ตามสาขาที่ผมได้เล่าไปเมื่อกี้นี้นะครับคือมันก็ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายครับก็คือระหว่างทางเนี่ยเราก็ไม่ต้องแบบซื้อแบบทีละบาททีละบาทมาเก็บไว้นะครับเดี๋ยวเผื่อหายเผื่ออะไรนะครับก็ซื้อให้เก็บนะครับครบหกเดือนสามเดือนหรือปีหนึ่งค่อยไปถอนทองคำแท่งออกมาทีเดียวเลยแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยครับมันช่วยเพิ่มความสะดวกสบายนะครับและช่วยเพิ่มออปชันในการออมทองให้กับนักลงทุนเป็นอย่างมากเลยนะครับโอเคครับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดบัญชีนะครับบนแอป Gold Now กันนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ทุกคนนะฮะก็เข้าไปที่ App Store หรือว่า Play Store นะครับพิมพ์คำว่า Gold Now นะครับหน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้ครับอย่าโหลดผิดแอปนะครับก็ให้ไปดาวน์โหลดมานะครับหลังจากนั้นนะครับก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชันนะครับนี่นะฮะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับอ่าจากนั้นให้เรากดที่ด้านขวาบนนะครับนี่นะครับมันจะมีหน้าให้เราเข้าสู่ระบบนะครับเราก็กดคำว่าลงทะเบียนเพื่อใช้งานนะครับกรอกอีเมลไปนะครับอ่าอีเมลของเรากรอกไปครับโอเคนะครับกรอกอีเมลเสร็จแล้วเราก็กดขั้นตอนถัดไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะส่ง PIN มานะครับในอีเมลนะฮะที่เรากรอกไปเมื่อครู่นี้ให้เราเข้าไปดูในอีเมลนะครับแล้วก็กรอก PIN ลงไปนะครับหลังจากนั้นครับจะเป็นขั้นตอนนะครับการยืนยันตัวด้วยบัตรประชาชนนะครับอ่าโอเคเราก็ต้องเตรียมบัตรประชาชนให้พร้อมนะครับแล้วก็เริ่มต้นถ่ายรูปกับบัตรนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็ให้เราเอาบัตรประชาชนของเรานะครับมาวางไว้ให้พอดีกับกรอบตรงนี้นะครับแล้วก็กดถ่ายนะครับอ่าก็ทำตามขั้นตอนเลยครับเนี่ยครับพอได้บัตรประชาชนเรียบร้อยนะครับก็กดยืนยันไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราสแกนใบหน้านะครับอ่าแล้วก็ต้องอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มสแกนใบหน้าเลยครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อสแกนใบหน้าแล้วก็ยืนยันตัวด้วยบัตรประชาชนเรียบร้อยนะครับก็ต้องรอสักครู่นะครับให้ระบบวิเคราะห์ก่อนนะหลังจากนั้นครับระบบเนี่ยก็จะขึ้นมานะครับว่าข้อมูลของเราเป็นยังไงนะครับเลขบัตรให้เราตรวจสอบอีกทีครับข้อมูลถูกต้องแล้วกดถัดไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เรากรอกหลังจากนั้นนะครับก็ให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวของเราไปนะครับก็คือที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับอ่ะกรอกไปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นที่อยู่ปัจจุบันนะครับถ้าเกิดว่าเหมือนกับบัตรประชาชนก็ให้ติ๊กตรงนี้นะครับถ้าไม่เหมือนเราก็ใส่ไปนะครับอ่าทำให้เรียบร้อยครับต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลในการทำงานนะครับว่าเราทำอาชีพอะไรที่มารายได้เป็นยังไง รายได้ต่อเดือนเป็นยังไง แล้วก็ชื่อสถานประกอบการคืออะไรนะครับ ก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือใส่รหัสผ่านที่จะใช้เข้าระบบนะครับอ่าแล้วก็กรอกไปนะครับ รหัสนี้ต้องจดไว้ดีๆนะครับ แล้วก็เก็บไว้ให้มิดชิดนะครับ หลังจากเรากรอกข้อมูลตรงนี้เสร็จนะครับเขาก็จะให้เราใส่ PIN นะครับ ก็เป็นรหัส หก หลักนะครับ เราก็ตั้ง PIN ให้เรียบร้อย เวลาเราล็อกอินนะครับ เราก็จะล็อกอินโดยใช้ PIN ตรงนี้แหละนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นข้อตกลงแล้วก็เงื่อนไขนะครับ ก็ให้เราอ่านนะครับให้เรียบร้อย ถ้าอ่านเรียบร้อยกดยอมรับครับ แล้วกดถัดไปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ การลงทะเบียนเรียบร้อยเห็นไหมครับว่าลงทะเบียนได้ง่ายๆนะครับ อยู่บ้านก็สามารถทำได้ไม่ต้องเดินทางไปสาขาเลยนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับ เรากรอก username password นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีบัญชีนะครับสำหรับการซื้อขายทอง แล้วก็การออมทองนะครับของฮั่วเซ่งเฮงเรียบร้อยนะครับ เห็นไหมว่าง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ต่อมานะครับหลังจากที่เรานะครับมีบัญชี Gold Now เรียบร้อยนะครับ เราจะต้องมาผูกบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์ก่อนนะครับ เราถึงจะสามารถทำการซื้อขายทองคำได้ ก็คือโดยปกติครับถ้าเราอยากจะออมทองอย่างเงี้ยตัวแอป Gold Now ครับเขาจะไปตัดเงินจากแอปพลิเคชันของธนาคารไทยพาณิชย์หรือ เอส ซี บี Easy เลยนะครับ มันก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายมากๆ เราไม่ต้องโอนเงินเข้าไปในระบบก่อนนะ คือเขาจะตัดเงินจากบัญชีเลย ไปครับ เดี๋ยวผมพาไปเชื่อมบัญชี เอส ซี บี กันนะครับ ก็ให้เรากดที่ขีด สาม ขีดนะฮะด้านบนนี้นะครับ หลังจากนั้นครับก็ให้เรามาที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับอ่านะฮะดูข้อมูล เห็นช่องทางการชำระเงินไหมครับ ให้เรากดคำว่าผูกบัญชีธนาคารครับ กดเข้าไปเลยครับนี่นะครับ ให้ติ๊กที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับอ่าเช็คข้อมูลส่วนตัวว่าถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องก็ไปต่อนะครับอ่าผูกบัญชีธนาคารนะครับ ทีนี้ครับเขาก็จะให้เราเลือกนะครับว่าจะยืนยันตัวตนทางไหน ถ้าวันนี้เราใช้ mobile app ของ เอส ซี บี อยู่แล้วนะครับ หรือใช้ เอส ซี บี Easy อยู่แล้ว ก็ยืนยันตัวผ่านแอปได้เลยนะครับ ก็กดไปเปิด เอส ซี บี Easy นะครับ นี่นะครับอ่าหลังจากนั้นครับระบบก็จะทำการนะครับยืนยันตัวตนนะครับ ก็ให้เรากด accept ไปนะครับ กดยอมรับเงื่อนไขอ่านให้เรียบร้อยนะครับปุ๊บนะครับหลังจากนั้นกดยอมรับนะฮะอ่าและจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราเลือกบัญชีที่เราจะนะฮะตัดเงินนะครับเพื่อที่จะออมทองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีมากกว่า หนึ่ง บัญชีเราเลือกได้นะ ว่าจะให้เขาตัดจากบัญชีไหนนะครับ และด้านล่างก็เป็นมือถือที่จะใช้ยืนยันตัวตนนะครับอ่าถ้าถูกต้องผมกด continue ต่อไปโอเคนะครับ รอ โอ ที พี สักครู่อ่า โอ ที พี มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับเรากรอกรหัสเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการ confirm โอ ที พี ไปนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็ท่านผูกบัญชีธนาคารเรียบร้อย ก็สามารถทำการซื้อขายทองคำได้ณตั้งแต่นี้เลยนะครับอ่าเพื่อเป็นการเช็คนะครับ ก็กดไปที่ สาม ขีดนะครับ แล้วก็ไปดูนะฮะว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับ นี่มีการผูกบัญชีเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะทำการซื้อขายทองเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าทีนี้ครับเรามาถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่า เราอยากจะเริ่มต้นออมทองนะครับด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเริ่มต้นออมทองให้ดูนะครับก็ต้องทำหลังจากที่เรามีการเปิดบัญชี แล้วก็การเชื่อมบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะไปดูกันครับ พอเราเข้ามาหน้าแรกนะครับ ลองเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตอนนี้ฟีเจอร์การออมทองนะครับบนแอป Gold Now เนี่ยเขาจะมี สอง ฟีเจอร์ครับ ฟีเจอร์แรกเรียกว่า Gold Now นะครับ Gold Now เนี่ยเราจะเริ่มออมทองได้ขั้นต่ำคือ ห้า บาททองครับ ก็ค่อนข้างเป็นจำนวนเงินที่เยอะสำหรับคนที่มีเงินทุนมากหน่อยก็สามารถใช้ฟีเจอร์ Gold Now ได้นะครับแต่ที่สำคัญคือด้านล่างครับ เห็นฟีเจอร์ที่เขียนว่าออม now ไหมครับ ฟีเจอร์ออม now เนี่ยนะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ที่เราสามารถเริ่มต้นออมทองได้ด้วยเงินแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำกันนี่แหละนะฮะ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับในฟีเจอร์ออม now ของผมเนี่ยผมมีทองอยู่บ้างแล้วนะ เพราะเมื่อกี้ลองซื้อให้ดูเป็นตัวอย่างสัก สอง ไม้ดูนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงนะครับอ่ะโอเคนะครับ ให้เรากดไปที่นะครับคำสั่งซื้อขายนะครับตรงออม now นะกดเข้าไปครับ หลังจากนั้นหน้านี้ครับก็จะบอกว่าเรามีทองคำอยู่ทั้งหมดกี่กรัมนะครับ ตอนนี้ผมมี หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดสามเจ็ด กรัมนะครับ แล้วก็มูลค่าปัจจุบันกำไรขาดทุนเรียลไทม์เท่าไหร่นะครับ ถัดลงมาครับจะเห็นว่าเขามีกราฟราคาบอกด้วยนะ ซึ่งกราฟนี้ครับก็จะมีแบบ เจ็ด วัน หนึ่ง เดือน หก เดือน หนึ่ง ปี สอง ปีก็ว่ากันไปนะครับ เราสามารถดูแนวโน้มราคาได้นะครับ และเห็นด้านล่างนี้ไหมครับ จะมีสีแดงสีเขียวนะครับ สีแดงเนี่ยคือราคาที่ฮั่วเซ่งเฮงรับซื้อนะครับ สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ณ เวลาที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับ แล้วก็ราคาที่ฮั่วเซ่งเฮงขายออกนะครับ ก็คือ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคาตรงนี้จะเป็นราคาเรียลไทม์นะครับ เดียวกับราคาหน้าร้านเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะซื้อให้เรามากดที่สีเขียวครับ ราคาที่ฮั่วเซ่งเฮงขายออกนะครับตอนนี้นะครับราคาขายของฮั่วเซ่งเฮงคือ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาทนะครับ เราก็กดไปครับ หนึ่งพัน บาทคือเงินออมเบื้องต้นที่เราอยากจะออมนะครับ เขาก็จะ convert มาให้เลยครับว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยจะมีน้ำหนักเท่ากับ ศูนย์จุดห้าสามหกแปด กรัมนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยอธิบายไปในคลิปก่อนนะครับว่าจริงๆมันก็มีสูตรคำนวณแหละ แต่เราไม่ต้องรู้ก็ได้ เพราะปกติในแอปออมทองส่วนมากครับเขาก็จะ convert เป็นน้ำหนักทองให้เราเลยนะครับ ถ้าข้อมูลเรียบร้อยกดซื้อทองนะครับ แล้วก็ใส่ PIN ไปนะครับ รอสักครู่นึงนะครับ ระบบประมวลผลนะฮะ เนี่ยครับเรียบร้อยนะฮะ ระบบจะแจ้งว่าทำรายการสำเร็จแล้วนะครับ คือระบบอะครับเขาจะตัดเงิน หนึ่งพัน บาทที่เรากรอกไปเมื่อกี้กับบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ที่เราทำการเชื่อมต่อไว้นะครับ เนี่ยมีเมลยืนยันมานะครับทำเรียบร้อยนะครับ มีเอ่อ message แจ้งเงินออกนะครับ สะดวกสบายนะครับ ไม่ต้องย้ายไปหน้าธนาคารไทยพาณิชย์เลยนะ จบในแอป Gold Now เลยนะครับทีนี้ครับ เมื่อกี้เห็นไหมว่าก่อนหน้านี้ผมมีทอง หนึ่ง กรัมใช่ไหมครับ ทีนี้เพิ่มมาแล้วเป็น หนึ่งจุ จุดหกหนึ่งศูนย์ห้า กรัมนะครับต้นทุนตอนนี้คือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับเป็นผลกำไรขาดทุนสุทธิลบ สี่จุดแปดแปด บาทนะครับซึ่งราคาตรงนี้จะปรับเปลี่ยนเรียลไทม์นะครับตามราคาทองณวันนั้นๆนะครับเห็นไหมครับว่าออมทองได้ง่ายมากๆนะครับไม่ต้องไปสาขาไม่ต้องวางหลักประกันไม่ต้องมีค่าธรรมเนียมอะไรเลยนะครับซึ่งพอเราออมออมออมไปเรื่อยๆนะครับพอน้ำหนักทองเราได้ครบหนึ่งสลึงหนึ่งบาทสองบาทก็ว่ากันไปครับเราก็สามารถนะครับไปถอนทองนะครับได้ที่สาขาของฮั่วเซ่งเฮงทุกสาขานะครับก็ต้องบอกว่าสะดวกสบายมากๆนะครับในการเริ่มต้นเก็บออมทองนะและผมก็ต้องบอกว่าการที่เราสามารถเริ่มเก็บออมทองได้ด้วยจำนวนเงินที่ไม่มากครับเช่น พัน สองพัน สามพัน เนี่ยมันทำให้เรามีระเบียบวินัยมากขึ้นในการเก็บเงินนะครับดังนั้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นออมทองคำนะครับก็น่าจะเรียบร้อยนะครับทุกขั้นตอนเลยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นสมัครเปิดบัญชีผูกบัญชีกับธนาคารไทยพาณิชย์รวมถึงการซื้อขายทองออนไลน์นะครับบนแอป Gold Now นะครับก็น่าจะคิดว่าครบถ้วนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะและนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเริ่มต้นซื้อขายทองออนไลน์บนแอป Gold Now ครับก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ทั้งใน App Store แล้วก็ Play Store นะครับเพื่อเริ่มใช้งานกันเลยนะครับ โอเคครับมาสรุปภาพรวมกันครับคำถามคือใครครับที่เหมาะจะเริ่มต้นออมทองครับแน่นอนครับคนที่เหมาะจะเริ่มต้นออมทองเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่เห็นคุณค่าของทองนะครับหรือว่ามีความเชื่อว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ดีอีกสินทรัพย์หนึ่งนะครับที่มีมูลค่าในระยะยาวราคามีแนวโน้มจะเติบโตขึ้นรวมถึงเป็นเครื่องมือในการต่อสู้กับเงินเฟ้อได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งผมเชื่อว่าถ้าใครมีความเชื่อพวกนี้ตรงกับผมนะครับก็การออมทองเนี่ยแหละครับก็เป็นอีกหนึ่ง option สำคัญในการจัดสรรเรื่องการเงินพอร์ตการลงทุนของเราเป็นอย่างมากเลยนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับให้มาเริ่มเก็บออมทองกันนะครับและถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปนี้จบแล้วนะครับอยากจะไปศึกษาความรู้เพิ่มเติมนะครับว่าเอ๊ะทำไมทองคำถึงน่าเก็บน่าออมการออมทองเริ่มต้นยังไงดีเนี่ยผมเคยได้ทำคลิปนะครับอธิบายเรื่องการออมทองไว้อย่างละเอียดเลยนะครับก็แนะนำนะครับหลังจากจบคลิปนี้ก็สามารถเข้าไปดูกันต่อได้นะครับขอบคุณนะครับที่อยู่ติดตามกันมาจนถึงช่วงท้ายคลิปวิดีโอนี้ครับสุดท้ายก่อนจากกันไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ที่จะมีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวิน Guru Living ครับสวัสดีครับ